สบายดีพี่น้อง ตอนเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเย็นวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาเผาถ่านกันพี่น้อง เตรียมเผาถ่านพี่น้อง เผาใส่หยังพี่น้อง เผาใส่ไฟ ใส่ใบไม้พี่น้อง ใบทุเรียนแน่ ใบบักมังคุดแน่พี่น้อง เนี่ย ถิ่มไปสามสี่ท่อนแล้วพี่น้อง อันนี้คือต้น คือไม้นั่นเนาะ ไม้หมากเงาะพี่น้อง เผาถ่าน มีร่อง มีหลุมพอดีพี่น้อง ที่ว่าเขาจกร่องทุเรียนนั่นเองพี่น้องเนาะ ก็เลยมาเผาตรงกลางพี่น้อง เพราะว่าทดลองมันกะได้ผลพอได้ใช้อยู่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ สวยงามดีบ่พี่น้อง พอได้ใช้พี่น้อง ดีกว่าซื้อ ถ้ามีไม้หรือว่ากิ่งทุหลอกทุเรียน หรือว่าแต่งแขนงแต่งกอกแต่งกิ่งใบทุหลอกทุเรียนเนาะ เวลากวาดขอกกวาดโคนเนาะพี่น้องเนาะ มีไม้สามารถเอามากวาดเผาได้เลย ถ้าผู้ใดขยัน ผู้ใดขี้คร้านก็แล้วแต่พี่น้อง <laughs> อันนี้คือเฮ็ดเพื่อตัวเองพี่น้อง เพื่อตัวเองได้ใช้สำบายพี่น้อง เดี๋ยวก็จะเอาลงพี่น้อง เอาลงแล้วก็ถิ่มลงเลย เป็นท่อนเป็นท่อน ถิ่มลงแล้วก็เอาใบไม้ผสมใส่น้ำพี่น้อง นี่ เห็นบ่ ถิ่มใส่มันก็สิใบไม้ปกเทิงน้ำพี่น้อง เนาะ มันก็สิห่มอยู่หั่นแหละพี่น้อง มันขึ้นอยู่แจ้ง มันมืดจุดค่ำมันก็สิห่มอยู่หั่นแหละ ถิ่มใส่สิ และก็เคลียร์ใบไม้ ใบไม้มังคุดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ที่เก็บมา ดีกว่าที่เฮาสิเผาถิ่มพี่น้อง กวาดกวาดท่วมใส่กระสอบมากะมาเผาถ่าน สามารถได้ใช้เสยพี่น้อง โอเคบ่พี่น้อง ทดลองเบิ่งพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ลองเฮาก็บ่ฮู้พี่น้อง ว่าแบบใดมันได้ผลหรือแบบใดมันที่บ่ได้ผลเนาะ มันก็ดีกว่าเฮาเผาถิ่มซื่อๆเนาะ เฮามีไม้เฮาก็เผาสามารถได้ถ่านดังเสยพี่น้องเนาะ มื้อเช้าก็มากวาดเบิ่งพี่น้อง กวาด ถ้าว่ามันเป็นถ่านพอดีแล้วเฮาก็เขี่ยออกพี่น้อง เอาโอเคพี่น้อง สบายดีเมิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เข้ามารับชมรับเบิ่งแล้วก็ขอคนละนิ้วไลค์ ถนัดนิ้วใดก็กดนิ้วนั้นเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวสีทนคนเดิมนั่นเองเนาะ พี่น้อง ไปเก็บถ่านกันพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าได้หลายปานใด ได้บ่พอสอบ ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ ທີ່ເກັບຂຶ້ນມາ ຮຽນຮັບຊາບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ໄດ້ສອບໃຫ້ມັນຮູ້ໄປພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໝ່ອງເຜົາພີ່ນ້ອງ ຈາກທີ່ວ່າເຜົາຈາກໃບໝອກໃບໄມ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເສດໝອກເສດໄມ້ ເຜົາຮຽບຮ້ອຍກໍເກັບຂຶ້ນມາໄວ້ຢູ່ເທິງພີ່ນ້ອງ. ເຫັນບໍ່ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ ພໍດັງຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິເກັບກ່ອນພີ່ນ້ອງ.